สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ KTC Journey ทุกคนนะคะ วันนี้แม่ซีจากเพจคุณแม่ยังสวยพาทุกคนมาทานบุฟเฟ่ช็อกโกแลตค่ะ ที่โรงแรมสุโขทัยกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ Lobby Salon ChocolateBuffet ของเรานะคะ ขออนุญาตแนะนำอาหารที่เป็นไฮไลท์ของเรานะคะ ในส่วนของคาวนะคะ เราจะมีเป็น tomahawk ham นะคะ
อืม
มี assorted sushi ค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็จะมีในส่วนของอาหาร Thai นะคะ จะมีเป็นปอเปี๊ยะโบราณนะคะ แตงโมปลาแห้งนะคะ ยำหัวปลีกุ้งค่ะ
อืม
แล้วก็มีในส่วนของแซนด์วิชค่ะจะมีสุโขทัย
อะฮะ
smoked salmon sandwich นะคะ แล้วก็มีซาลามี่แซนด์วิชค่ะ
อื้อฮือ
น่ากินไหมลูก
ยังไม่หมดนะคะ จะมีในส่วนของชูโรสนะคะตัวนี้
โอ้โฮ ของโปรดซีเลยค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะ
<chuckles>
มีเสิร์ฟคู่มากับวานิลาซอส ช็อกโกแลตซอส แล้วก็วิปครีมนะคะ
อื้อฮือ
แล้วก็อีกตัวที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ มี sticky pudding นะคะ ตัวนี้เสิร์ฟคู่กับวานิลาซอส
อือฮึ
แล้วก็วานิลาไอศครีมค่ะ
อื้อฮือ
ฟังแล้วน่ากินไหมลูก
ที่นี่เราจะมีเป็นสุโขทัยช็อกโกแลตทรัฟเฟิลค่ะตัวนี้เรามีทั้งหมด
อืม
ห้า flavor ค่ะ จะเป็น
โอ้โฮ
signature ของเราเลย เสิร์ฟเป็นสุโขทัย tea ค่ะตัวนี้นะคะ
ครับ
based on จะมีเป็นในส่วนของใบเตยแล้วก็ตะไคร้ค่ะ ไฮไลท์ของ ChocolateBuffet เราเลยนะคะ จะเป็นช็อกโกแลตทอยเล่
ค่ะ อืม
ค่ะ จะมีเชฟนะคะ คอยแนะนำ
ครับ
ตัวนี้เราจะเสิร์ฟเป็นแบบช็อกโกแลต drink มีทั้งร้อนและเย็นค่ะ
อือฮึ
ที่สามารถพูดคุยกับเชฟได้
อืม
อ
ค่ะ
อืมืโอ้ถูกใจคุณแม่เลยนะเนี่ย
ม สั่งได้แบบว่าตามที่ชอบเลย
เพราะสายแม่เลยเนี่ยแม่นี่สายช็อกโกแลตเลย
ใช่ค่ะซีเป็นช็อกโกแลต lover เลย
ก็ในส่วนของช็อกโกแลตทอยเล่ของเรานะครับก็จะมีช็อกโกแลตนะครับอย่างน้อย สามสิบ ชนิดหลากหลายประเทศนะครับแล้วก็เราจะมีของประเทศ Thai ด้วยก็จะมีเชียงใหม่ครับมาจากจันทบุรีแล้วก็ประจวบนะครับแล้วก็จะมีอันที่เป็นโกโก้นะครับตั้งแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง milk chocolate white chocolate แล้วก็มีอันที่เป็นส่วนของผลไม้นะครับอยากทานแบบไหนรสชาติแบบไหนเราสามารถที่จะ combine ให้ได้เลยนะครับ
กินนี่เสร็จปุ๊บกลับบ้านเราไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้ว
จบเลย
จบเลย
จบเลยที่นี่
อยู่ยาวเลย
อยู่ยาวเลย
<laughs>
อย่าลืมนะคะ จองกันเข้ามาก่อนนะคะ เปิดเฉพาะวันเสาร์วันเดียวนะคะ แต่สำหรับวันนี้ซีขออนุญาตไป enjoy ช็อกโกแลตก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ